สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดขวัญอุษามณีงานเข้าหลังโพสต์รูปล่าสุดโดนด่าหน้าแก่แต่งานนี้ตอบกลับจุกๆเชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับขวัญอุษามณีไวทยานนท์นางเอกเจ้าของฉายานางเอกหน้าบาร์บี้โดยต้องบอกเลยว่าสาวขวัญนั้นโลดแล่นในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานและเป็นหนึ่งในนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ซึ่งต้องบอกเลยว่าสาวขวัญนั้นมีผลงานอย่างมากมายในวงการบันเทิงมีคิวงานยาวเหยียดเลยก็ว่าได้แต่ทว่าทั้งหน้าและผิวของสาวขวัญนั้นยังดูไม่โทรมและสดใสตลอดเวลาล่าสุดทางด้านสาวขวัญได้ออกมาโพสต์รูปภาพล่าสุดแต่กลับถูกชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าทำไมรูปนี้แก่จังซึ่งงานนี้ทางด้านสาวขวัญไม่รอช้าออกมาโพสต์ว่าพี่แก่แล้วค่ะท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ